เราได้เต็มอุ่มไว้ครับ
ครับสวัสดีครับผม พ้อกันแล้วครับมื้อนี้วันที่ห้าพฤษภาคมหกสิบสี่ครับ มื้อนี้ผมกะ มาพ้อรถเกี่ยวข้าวพ่อเจริญพัฒนาของป๋าไพโรจน์จัดหนักครับ มื้อนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นมาตะนนบุรีครับ ตอนนี้กำลังเกี่ยวข้าวให้พ่อใหญ่
มีดง
มีดง
พ่อใหญ่ดงอยู่ครับพ่อใหญ่ดงครับบ้านแมดนี่นะครับ เกี่ยวข้าวเจ้าสี่สี่สิบเก้าครับ
ต้นหนาได้เต็ม
ครับเดี๋ยวไอ้สีผ้ายางอ้อมเมืองรถจักรอบหนึ่งนะครับตอนนี้กำลังล่อไอ้เอาเข่าขึ้นรถหกล้ออยู่ครับ รถหกล้อประทันมาครับ
ไปเจ็ดสิบสาม
อ่ามาครับสีผ้ามาเบิ้งใกล้ๆครับ รถเกี่ยวเข่า ป๋ารถจัดหนักพ่อเจริญพัฒนาครับ นี่นะครับ
ฮ้อนฮ้อนเฮีย
ลูกพี่รถสองพันเท่าไหร่ยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ดเลยใช่ไหม ครับรถสองพันยี่สิบเอ็ดครับ ครับเดี๋ยวพายางเบิ้ง รอบๆจักน้อยครับ พอรถเพิ่นก็ ไม่อยู่ครับสองพันยี่สิบเอ็ด เพิ่นก็ใส่งานอยู่เพิ่นบ่ทันได้ล่างครับคันล่างก็ที่ไม่เอี่ยม เหลี่ยมยบๆเลยนะครับ กระทบแดดบ่ได้ครับแสบตาเลยแล้ว นี่แหละครับ พอเจริญพัฒนาคุณไพโรจน์ครับนี่นะครับ
มีทำ YouTube อยู่ช่องไหนอะ
ครับผม ครับเบิ้งไอ้ ตัวรถไปก่อนเด้อครับ เพราะว่าเมื่อกี้มาประท่านผลเกี่ยวผลเตรียมอุ้งก่อน เดี๋ยวกสิมาท้ายผลตอนเกี่ยวให้เบิ้งครับ ตอนนี้เบิ้งไอ้โตขั้นรถไปก่อนครับ นะครับเพิ่นมาจากนนทบุรีครับมาเมื่อคืน มาเมื่อคืนนะครับมาฮอดเมื่อเช้าก็เกี่ยวเลยครับ พอเขากำลังเหลืองครับ
ยังตกหลับ ฝนยังตกอีกนะ ปูร้อนมือ
ครับประซ้ำนี่ก่อนเด้อครับบานี้ก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก้อนคำอิสานแม่จะเด้อครับ คลิปหน้าพอกันไหมเดี๋ยว จักหน่อยเดี๋ยวผมสิมาถ่ายเบิ่งครับตอนเกี่ยวครับ ไปแล้วครับผม